พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชม
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผ้าพีผ้าน้อง มาเลือกเอาควายไปเลี้ยงนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ถามผมเข้ามานะครับเบิ่งเอาเลย ผู้ใดหาตัวผู้นะครับ ผมหาให้บ่ได้หรอกครับเฮ็ดให้ถือใจพี่น้องหมดทุกคนบ่ได้นะครับก็มักตัวใดก็เลือกเอาแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำให้พี่น้อง วันนี้เพิ่นเปิดจักตัวนะครับราคาสิเป็นจังไดมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
น้องหน่อยจ้า
ที่อยู่ครับ
บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซ้ำสูง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
จากรายการเฮา
สามรายการค่ะไอ้
สามรายการ มันหายากที่ลิติควายเนี่ย
หายากแล้วค่ะ
หายากแล้วนะครับตามบ้านตามซองตามหม่องที่เฮาไปเจาะ บ่มีเนาะ นะครับ
บอค่ะ
มีอยู่ควายแต่ว่าตัวดีบ่มี
จ้า
ตัวพ่อเสียมาแบ่งพี่ปานน้องบ่มีเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับหายากนะครับตัวงามหายากอีหลีช่วงนี้ผู้ใดก็ออกปากคือกันเบิดนะครับ เอาเบอร์โทรไปต่อนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่ค่ะ
สามเก้าสี่
เก้าสามสามห้าค่ะ
เก้าสามสามห้าพี่น้องครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง มาตัวแรกแห้งมันเลยเฮ้า
ตัวแรกนี่เป็นนุ่มน้อยค่ะ ลูกชายเจ้าไม้อายุเก้าเดือนสูงร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
เก้าเดือนสูงร้อยสามสิบเจ็ด พี่น้องครับลูกชายเจ้าไม้พี่น้องเฮาอุ้ย สนเข้ามาจะได้ที่หูแถว
หูอีดีไอเดียงไง
ป้าดตัวยืน
เขาทรงเสีย
โซโล อยู่พี่น้องครับเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะบ่ปากบ่ติง บ่น้ำกับบ่เว้า <laughs> เบิ่งเนื้อเปียง
หูคัก หูคักไรเบาน้ำก็เบาคน
ยังวะโอ้ยบ่น้ำกับบ่เว้าพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย นะปะโทปะโทปะโทลูกชายเจ้าไม้พี่น้องครับป้าโถเขาส่งเสียหัวโหนกนุ่นเนาะ
จ้า
อัตลักษณ์งามนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวแข้งใหญ่ขาใหญ่นะครับตนโตดีเก้าเดือนนี้เนาะ
เก้าเดือนค่ะ
เก้าเดือนสูงร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
แมนค่ะ
ร้อยสามแม่พันใหญ่ปันใด
แม่ร้อยสี่สิบแปดค่ะ
เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบแปดนะครับเอาแบงค์พีปันน้องจักบาทป่ะเนี่ย
เปิดไว้สี่หมื่นสองพันบาทค่ะ
เนี่ยจังสันแหละพี่น้องเฮาเห็นบ่ คำไม่ได้จีนี่ห่วยขายตัวแสนกว่ากับบ่โดนไปได้เนาะ
เปิดจ่อๆมึงเอาแล้วได้
<laughs> โอ้ยเบิ้งพี่น้องเฮา อย่างรอเอาเอาขางมาเบิ้ง บ้าชิงดีเด้อพี่น้องเด้อข้อกายดีนะครับตัวนี้ลูกชายเจ้าใหม่ตัวนี้ข้อกายดี
ใบหูบักใหญ่
โอ้ยเบิ้งขาเบิ้งแข้งเพิ่นนะครับเป็นควายโค้งสร้างนะครับ ท้องขี้โพโพนๆนะครับพุ่นนะ โอ้ยขาไหม ขาใหญ่เล็บใหญ่นะครับเล็บบักย่างดีเลยพี่น้องเฮาพุ่นนะ ต้นตัวลำชิงดีนะครับเป็นควายโค้งสร้างเอาไปเสริมเติมแต่งเอาเอาไปปั้นพี่น้องครับผู้ใดหาปั้นตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเบิ้งในยืนไหมป๊าดหูคักอีหลีพี่น้องครับ อืม สี่หมื่นสองพันบาท
จ้า
ราคาห้อง
ราคาห้อง
ลูกชายเจ้าไม้นะครับอายุเก้าเดือนสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบนะครับเกิดจากแม่ร้อยสี่แปดนี่เนาะ
จ้า
นี่นะครับสวยๆหันถ่ายเอาเบิ้ง ขอดูไข่หน่อย อืม มาหลามาค่อยๆค่อยๆ นี่พี่น้องครับเบิ้งไทยนะครับเบิ้งไทยเบิ้งหงเบิ้งหางเบิ้งแข้งเบิ้งขากระดูกกระเดี่ยวลำชิง เบิ้งเอาเลยพี่น้องเฮาปุ่น โอ้ปวดแล้ว ตำนี้ได้มีบ่
บ่ค่ะรับประกันตำหนิสากลทั่วไปค่ะ
นานพี่น้องครับรับประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อส่งฟรีอีสานบ้านเรานะครับส่งได้ทั่วไทยพี่น้องครับ สี่หมื่นสองพัน บาทกับลูกชายเจ้าไม้นะครับเบิ้ง เดี๋ยวให้เบิ้งหน้าเพิ่นชัดๆนะครับป๊าดถั่วลอยอีหลีได้พี่น้องเฮาพุ่นนะ ลอยอีหลีได้มันลอยธรรมดาได้พุ่นนะ พูดได้ไหมหน้าคมนะครับหรือเบิ้งไกลๆผมว่ามันนกฮูก <laughs> อู้คักอีหลีพี่น้องเฮาพุ่นไหม
โล
หูเชื่องนะครับพูดนะเบิ้งแข้งเบิ้งขา
ใบหูบักใหญ่
อู้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอนเอ้าตำนี้บ่มีเนาะ
บ่ค่ะบ่มีตำหนิ
ส่งฟรีให้เหมือนเดิมอีสานบ้านเรานะครับส่งได้ทั่วไทยลูกชายเจ้าไม้ เก้าเดือนสูงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาท
แม่นค่ะ
ไปมึงตัวต่อไปเลยเฮา สุดยอด รออีหลีพูดนะบ่ปากบ่ติง เอาพี่น้องครับมาเบิงตัวที่สองของรายการนะครับโอ้ตัวนี้เจ้าเนื้อเจ้าหนังเนาะ
จ้า
ลูกสาวไผ่เหรอ
ลูกสาวเบิ้มพันล้านค่ะ
ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับต้นตัวลำชิงดีดีพี่น้องเฮาแข้งขาใหญ่นะครับกระดูกกระเดี่ยวใหญ่ท้ายยกสูงข้อตั้งดีอายุเพิ่นเท่าไหร่ครับ
อายุสิบห้าเดือนค่ะ
สิบห้าเดือนสูง
สูงร้อยสี่สิบค่ะ
สิบห้าเดือนสูงร้อยสี่สิบพี่น้องเฮามาดีมากๆเลยนะครับตัวนี้โอ้ยหางเงาเนาะ
หางยาวค่ะ
หางเงาข้อกายพี่น้องครับแข้งขาดีท้ายยกสูงนะครับ แม่เพิ่นใหญ่ปานไหนรู้ครับตัวนี้
ตัวนี้แม่ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
โอ้โถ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 บ่โดนตัวนี้ใหญ่ไกลแม่เบิ้งพี่น้องเฮานะครับเบิ้งคิงเลย
แต่เลี้ยงค่ะโพนดียกใส่กันกับตัวผู้ก็ได้
อืมเป็นตะเลียงง่าย
จ้า
นะครับเพิ่นได้กระดูกกระเดี่ยวที่ใหญ่ แล้วก็หนังหนังหนาเนาะ
จ้า
นะครับขาดแน่แต่น้ำเลี้ยงพี่น้องเฮานะครับพูดนะแต่ว่าคันว่าแบบว่าฤดูแล้งแบบนี้กับสำนีพ่องามนะครับ อู้ขักอยู่ แบงค์พี่แบงค์น้องยักบาทตัวนี้
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
แน่ยังสี่เหลียว งบหน่อยทุนหน่อยก็ได้การตัวนี้ไหมมึงในเปียง โอ้อ้วนตึ๊บขึ้นมานี่ว่ามันตัวขี้ไล่ได้พี่น้องเฮาเบิ่งเอาเด้อพุ่นนะ
เอายางรอบไปเพิ่นเบิ่ง
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นนะครับเบิ่งเล็บนะครับ กระดูกใหญ่เนาะ
จ้ากระดูกไง
โอ้โบกยังไงเลยพี่น้องเฮาพุ่นนะ มาหันหน้ามาบัดนี้ ตำหนิเดี๋ยวมีบ่
บ่ค่ะรับประกันตำหนิสากลทั่วไปคือเก่าค่ะ
อืมรับประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จึกโหหัวบักใหญ่เลยพี่น้องเฮานะครับ หัวใหญ่กระบาลใหญ่เปิดกว้างดีนะครับ สวยๆเลยตัวนี้ตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อเห็นกระดูกกระเดี่ยวแล้ววันตัวผู้แม่นเด้ตัวเมียตัวเมียนะครับลูกสาวเบิ้มพันล้านสิบห้าเดือนสูงร้อยสี่สิบบวกลบเนาะ
แม่นค่ะ
เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบห้านะครับสามหมื่น
สามหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับราคาเปิดราคาห้องราคาเป็นราคาที่ต่อรองได้พร้อมนะครับเราก็เป็นราคาที่ส่งให้พร้อมอีสานบ้านเฮา
จ้า
นะครับแต่ว่าใกล้ๆก็ส่งได้หมดแล้วเนาะ
จ้า
ส่งได้ทั่วโลกแล้วพี่น้องครับพูดนะเป็นได โอ้ยเบิ่งแข้งเบิ่งขาเรียบๆนะครับอัตลักษณ์นะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวใส่กำไลหน้าหลังเข้มๆเลยพี่น้องเฮาพูดเป็นได
ฮู้ฮู้ค่ะเรียงไง
หู้เชื่องเลี้ยงง่าย
ว่าให้พ่อบ้านมาซอยเจ้าของอัน เจ้าของไปผ่าตัดของก็มาค่ะย่านควายดึงซื่อเด้
อันนั้นอันนั้นคนป่วยได้พี่น้องเฮาน่ะ <laughs> น้องหน่อยป่วยนะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่งไปผ่าตัดนะครับเพิ่นยังใส่แห้งบ่ทันได้
ก็สิถามว่าคือว่าคือว่าจับเบิดซุโตซั่นเด้
แต่เว้าก็เว้าแห้งบ่ได้แต่หัวแห้งก็บ่ได้พี่น้องเฮานะครับเว้าล้อให้หัวบ่ได้เด้พี่น้องเฮานี่ใส่แตกเนาะ
ใส่สิแตก
ใส่แตก <laughs> เป็นไดพี่น้องเฮานะครับ
ใส่สิแตกค่ะใส่สิแตก
โอ้ เอาบัดนี้ยังหอบสังขารไปหาพี่หาน้องไปขอแบ่งมันมาให้พี่น้องเฮาคือเก่าเนาะ
แม่นค่ะ
เอาแน่นอน
อดบ่ได้
ได้การ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
สามหมื่นเจ็ดพันบาท
ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับสิบห้าเดือนสูงร้อยสี่สิบบวกลบเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบห้าสวยๆพี่น้องเฮาต่อเอาต่อเอายกคูแหงได้ครับคูนี้ ยังยังงามเลยนะครับแล้วผสมกันได้พร้อม สวยๆเลย ไปมึงตัวต่อไปเฮาตำหนิไม่มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาพี่น้องเฮามาเบิ่งชุดสุดท้ายของรายการนะครับ ทีเด็ดพี่น้องเฮา นะครับแม่สดๆลูกสวยๆนะครับบู๊ยหน้าเขาแม่เพิ่นแม่
นาเขางาม
ลูกเต้าเล่าไผ่นี่แม่เพิ่นนี่
แม่เพิ่นเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านค่ะ
โอ้เบิ่งในเปียง เดี๋ยวเบิ่งลูกก่อนถ้าเทียลูกนี้ พูดนะแม่ขาแม่
แรกค่ะแรก
พ่อเดือนเพิ่นนี่ลูกเพิ่นนี่
นี่ค่ะ
ลูกเดือนหนึ่งพอดีพี่น้องเฮาปื๊ดตัวเป็นไหนหอบขามาเกิดนะครับ สวยๆเลยลูกเดือนหนึ่งพี่น้องเฮาแม่เพิ่นเป็นลูกเบิ่มพันล้านเนาะ
แม่
ลูกตัวเมียเดินตามนี่เป็นลูกผู้ใด
ลูกสาวเพชรลำโขงค่ะ
ลูกสาวเพชรลำโขงนะครับแม่เป็นลูกเบิ่มพันล้านนาเขาพี่น้องเฮาป๊าดโถ
หน้าเขางามไม่ดี
ผู้ใดหานะครับอ่านาเขาส่งซ้อพี่น้องเฮาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่นี่
ฟันแท้หนึ่งคู่ได้เนี่ย
หนึ่งคู่ฟันแท้เพิ่นหนึ่งคู่นะครับสดๆเลยลูกแรกพร้อมเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะลูกแรก
ป๊าดตัวชิ่งดีบ่คักเลยพี่น้องเฮาหันขางมาหันขางมา อู้ได้การได้การ ยายควายฝืนแห้งเลยเด้อ ล่มป่องงองหันโม่ใบมาประทันดีวีบ่ <laughs> เอิ้นพี่บัวมาให้กันแน่บ่ได้เด้
เตรียมรถหนึ่งหกหกเก้ามาไว้ได้นี่
เออจึก
ยับมา
ขาหนึ่งนี่ละตึงป๊าดตัว ลูกสาวเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮายาวอาดลาดนะครับตัวนี้ลูกเป็นลูกสาวเบิ่มที่หลังบ่อ่อนเนาะ
แม่นค่ะ
หลังบ่อ่อนนะครับหลังแข็งดีแล้วก็แข้งขาใหญ่เล็บใหญ่นะครับตัวนี้ลำยาว
ไทยนี่ เอ้ยเขาบอกความสูงไว้ป่ะ
ว่าเท่าไหร่นา
ความนานี่ร้อยสี่สิบเก้าบวกลบค่ะ
นาร้อยสิบเก้าบวกลบไทยเด้
ไทยร้อยห้าสิบสองบวกค่ะ
โอ้พี่น้องเฮา โถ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 บู๊ยหน้าเขาไหมปวดโพ่พี่น้องเฮานะครับเขาทรงซ้อนะครับลูกสาวเบิ้มพันล้านฟันแท้หนึ่งคู่นะครับสูงร้อยสี่สิบเก้าบวกลบนะครับท้ายในร้อยห้าสิบสองพี่น้องเฮาปวดนะสวยๆนะครับแล้วก็ลูกตัวเมียเดินตามเนี่ยเป็นลูกของเพชรลำโขงนะครับ
แลกได้เปลี่ยนได้เหมือนเดิมค่ะนี่ ลำยาวอีก
โธ่ เดือนเดียวนี่นะลูกเพิ่นเนาะ แม่ถ่ายเพิ่นนะพี่น้องเฮาเพิ่นเบิ่งนะเบิ่งนะ โธ่เป็นควายที่ให้นมลูกนะครับแล้วก็ มันเป็นนานาแรงพี่น้องเฮานะครับ คมนี่เฮาเปิดจักบาทเนี่ย
เปิดไว้แปดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยสวยๆเลยแม่สดลูกสวยนะครับนี่ลูกเพิ่นเพิ่งได้เดือนเดียวนะครับ
มาแม่มาแม่ลูกมาแม่
อืมเป็นไง
งะงะงะ
โซ่กล้องขนาดพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ มา ยกเบิดดีเอิกปักย่างไงนะครับแข้งขาถือว่าได้เง่าอาดลาดนะครับ พวกน่ะแม่เพิ่นน่ะโพดโพตำนี้เดี๋ยวมีบ่
บ่ กันตำนี้
เอาผู้ใดหาแม่พันธุ์นะครับอันนี้คือเห็นเห็นลูกยางน้ำกลนแล้วนะครับ
ไปหาแม่ลูกว่าทันชุดมังหันค่ะ
นี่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 คลิปวังหันนะครับที่ผมทาย ผู้ที่เพิ่นว่าท่านก็มีเนาะ
จ้า
ผู้ที่เพิ่น โอนไว้นะครับ <laughs> ก็มีพี่น้องเฮานะครับแต่ว่าผู้ที่ว่าท่านพี่น้องเฮานี่เป็นเป็นเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่ที่ควรพิจารณานะครับแล้วก็ได้สดพร้อมนี่เนาะคมนี่เนาะ
ได้สด
ได้สดนะครับได้สดแล้วก็ได้ใหญ่พร้อม
ฟันแท้หนึ่งคู่ แม่ใหญ่พร้อมใหญ่ยาว
บ่ต้องไปรุ่นเลยว่าโอ้ยแม่มันสิพ่อร้อยห้าสิบบ่เนาะบ่ต้องรุ่นพี่น้องเฮานะครับอันนี้เขียวคู่เดียวร้อยสี่สิบเก้าแล้วนะครับเนี่ยบ่เหลียนะครับร้อยห้าสิบห้าไปรุ่นผุนร้อยห้าสิบห้าพุ่นนะ
แม่
อู้ยหนาได้พี่น้องเฮานะครับหนังนี่ยังหนาเลยแต่ว่าอ่าเป็นเป็นควายไหนมลูกนะครับอย่างโค้งๆจังน้อยแต่ตอนนี้
ไปดูดู
เอาไปติดน้ำเลี้ยงจังน้อยได้การเลยแล้วน้ำนมเพิ่นดีพร้อมเนาะ
จ้าน้ำนม
เบิ้งถ่ายรูปเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมไปเบิ้งถ่ายรูปเพิ่นนะครับ เบิ้งถ่ายรูปเพิ่นซะก่อน เบิ้งรูปเพิ่นนะครับเอ้าหันหน้าหันถ่ายมาได้ไหมล่ะ นี่ละ แม่ ย่างไปลูกไปย่างไปย่างไปให้พี่น้องเบิ้งถ่ายไหมนี่ ไปแล้วนั่นถ่ายเพิ่นนะครับพูดนะ เงาหางโอ้ได้การเอา แม่ เป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านนะครับฟันแท้หนึ่งคู่สูงร้อยสี่สิบเก้าบวกลบนะครับ อ่าท้ายร้อยห้าสิบสองพี่น้องเฮามีลูกตัวเมียเดินตามนะครับลูกตัวแรกเพิ่น อ่าเป็นลูกของเพชรลำโขงนะครับได้หนึ่งเดือนคมนี่แปดหมื่นเท่าไหร่ก่อน
แปดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
แปดหมื่นเก้าพันบาทราคาเปิดราคาห้องพี่น้องครับเนี่ยต่อรองเอา
หน้าเขาในงามไม่ดีค่ะเนี่ย ลำตัวยาวหน้าเขาสวย
ตัวนี้คือขั้นสอนใหญ่เนาะ ขั้นสอนใหญ่พี่น้องเฮาตัวนี้ขั้นสอนใหญ่พูนะ เบิ้งเบิ้งพุ่นเบิ้งเบิ้ง เบิ้งในเพียงเบิ้งในเพียงพูดหน่อยไหม โอ้หน้าเขามาคือเพชรลำโขงแต่เป็นเบา <laughs> ป้าตัวงามงามพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยโอ้ สวยๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับโค่นเขาใหญ่นะครับทางเขาเปิดกว้าง เขาส่งซ้อพี่น้องเฮานี่เอาแปดหมื่น
แปดหมื่นเก้าพันบาท
แปดหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องเฮาเอามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดผมยืนทราบลาบพี่ผลให้พี่น้องมาเบิ่งเอานะครับแล้วก็ โอ้ผมว่าเป็นตะยกผู้เด้ผู้มีงบมีทุนน่ะเป็นตะยกเอาผู้เด้ได้พอพันไปพร้อมไหมน่ะไหมพูดได้ไหมเอา มักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้พี่น้องโทรมาสอบถามนะครับ พูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับ อ่ามักหลายตัวเอาหลายตัวพี่น้องเฮานะครับมักตัวเดียวเอาตัวเดียวนะครับตามกำลังศรัทธาเลยสวยๆนะครับนี่ โอ้ คักเดี๋ยวเราในเบอร์โทร
ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
สามห้าค่ะ
เก้าสามสามห้านะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องครับติดตามเพิ่นนำไว้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หน่อยควายงามพี่น้องเฮาติดตามเพิ่นนำหาเทื่อเพิ่น ได้ของงามๆเข้ามาไหมนะครับเพิ่นอัปเดตลงยังบ่ทันได้คิวทายกับผมนะครับก็พี่น้องติดตามเพิ่นไว้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมโดยดีเสมอมานะครับ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สนิทครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ